นี่ค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เราตื่นกันตี 5เลยค่ะ มานี่พี่ญาคนรุมค่ะ นี่ โบกรถให้อยู่เง้งๆอยู่ตรงนี้ทุกคนค่ะ เดี๋ยวจอดรถก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่วันนี้จะเจอกับพี่ญาคนรุมนะคะ
จ้าสวัสดี
แม่เราไม่ได้เจอกันกี่เดือนเนี่ยหลายเดือนอยู่เนาะ
โอ้จะ7-8 เดือนมั้ง
โอ้ยจริงเหรอ
จริง
เอาวันนี้อยู่กับพี่ญาคนรุมทุกคนแต่ว่ามาตอนนี้ก็คือยังไม่สว่างนะคะเดี๋ยวชีเน่ก็จะไปหาอะไรกินก่อนเนาะ
ยังมืดอยู่ ใช่ไป
แล้วก็เดี๋ยวไปหาแม่กันนะคะไปเจอกันที่ร้านค่ะ
จ้าไปลูกไป ป้าเอิญ
ป้าเอิญนะคะ
นี่ร้านนี้นะอร่อยพี่ยาแม่บอก
อร่อย ไม่รู้อยากกินอันนี้มากทุกคนนี่
เทโพหมู
เทโพหมูใช่อุ้ยผัดเผ็ด
นี่ร้านนี้นะขายดีแป๊บเดียวหมดทีนี้ แป๊บเดียวหมดนะร้านนี้
ทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องมานะคะเพราะเขาขายดีเนาะเดี๋ยวมาแล้วก็คือมาถึงแล้วมันจะหมดนะคะเพราะแม่บอกขายดีมาก
มันไม่ ดีมากเลย
ทุกคนอยู่ในตลาดดินแดงนี้แหละ
เลือกเลยไปเดี๋ยวแม่ไปซื้อน้ำแดง
สั่งข้าวก่อน ถ่ายได้ไหม ถ่ายได้ทุกคนมีเลขอะไรบ้าง หยิบมาให้หน่อย อันไหนก็ได้หยิบมา2ใบ2ใบ หนึ่ง ทุกคน เขาเรียกว่านำใจนะ โอเค2ใบนะ ขายดีๆเด้อ จ้าขอบคุณค่ะ อะไรนะคะถูกรางวัลที่1ไม่เอาเหรอ อ๋อให้พี่ไปทำบุญหมดเลย ขายดีๆเด้อ ทุกคนนะ ใครครบ32งอมืองอตีนอยู่กับบ้านดูคนอื่นเขาไว้เด้อ ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดียามเช้านะคะวันนี้ตื่นเช้ามากทุกคนตื่นตี 5นะคะ มาตลาดเช้าดินแดงค่ะเพราะว่านัดกับพี่ญาคนรุมไว้นะคะทุกคนซึ่งตอนนี้นะชิเน่อยู่ในแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ตลาดเช้าทุกคนนี่อุ๊ยนางก็บ่นแล้วนางเรียกแล้วทุกคนค่ะหลังจากกินข้าวเสร็จ นั่นนะ
ช่วยขาย
อะไรแม่
มาช่วยขาย
เปิดคลิปอยู่ เข้ามาแล้วทำยังไงแม่กดไลค์กดแชร์ไหม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ
ใครรู้จักคนนี้ไหมชีเน่ชาแนล
นี่โอ้นางก็ไลฟ์สดทุกคนตอนนี้นางดังมากทุกคนเขาบอกว่า
ชีเน่ชาแนล ไลฟ์ทุกวัน
ตอนนี้พี่ญาคือดังไปถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วนะคะ
จ้านี่ชีเน่ชาแนลพี่ยาสอง
<laughs> เอาผัดกระถาอยู่2คน โอ้ทุกคนคนเยอะมากเลยอะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ วันนี้มาถ่ายในคอนเทนต์น้ำพริกนะคะทุกคนโอ้โหอลังการมาก
ฝาก
สวัสดีค่ะฝากด้วยนะคะชีเน่ชาแนลนะคะรับชมได้ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะคะอย่าเพิ่งแม่รู้จักพระมหาเทวีเจ้าไหมแห่งเมืองทิพย์ เชยมากเลยพี่ญาคนรุมไม่รู้จักพระมหาเทวีเจ้า <laughs> เอาอย่าเพิ่งแม่วันนี้เรามีน้ำพริกทั้งหมดกี่อย่าง
หมูกระจก 15 อย่าง
15อย่างมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไร แมงดา
แมงดา
ปลาข้าวสาร
อันนี้ปลาข้าวสารนะ
น้ำพริกปลาข้าวสาร นรกปลา
นรกปลาค่ะ
อันนี้กุ้งเสียบ
กุ้งเสียบ
ปลาสลิด
ปลาสลิด
ปลาสลิด กากหมู
กากหมู
หนังไก่กรอบ
โอ้เขาบอกขายดีมากทุกคนหนังไก่กรอบ
นี่อันนี้อร่อยมากเลย นี่น้ำพริกหมูกระจก
น้ำพริกหมูกระจก
อันนี้ก็ขายดีอันดับหนึ่ง
อ๋ออันนี้ก็ขายดีใช่ไหมแม่
อันนี้อันดับหนึ่งเลยอันดับหนึ่งของร้านพี่ญาเลย
อ๋อ
แล้วก็นรกกุ้ง
งั้นเพิ่งทุกคนมาทางนี้
นรกกุ้ง
นรกกุ้งค่ะ
แล้วก็ปลาร้า
ปลาร้า
มะขาม
มะขาม
มะขาม10 บาท ปลาทู10 บาท
ปลาทู
ตาแดงปลา
ตาแดง
ตาแดงปลา ตาแดงกุ้ง
อ๋ออันนี้คือตาแดงปลา
ใช่นี่ตาแดง
อันนี้คือตาแดงกุ้ง
ใช่
อันนี้น้ำพริกอ่อง
ใช่
อุ้ยแม่ก็คือราคา10 บาทหรอ
10 บาท20 บาทมี2 อย่าง
โอ้โหคือแบบเยอะมากทุกคนค่ะแล้วก็ลูกค้าคือมุงกันเยอะมาก
แต่ ส่วนใหญ่จะ 10บาท ส่วนใหญ่10 บาทเยอะ เม็ดมะม่วงก็มีนะชีเน่
นี่ทุกคนค่ะแล้วอันนี้ก็คือเม็ดมะม่วงนะคะแบบซี่นี่
ใช่ หอมใหม่
อย่างนี้ขายไงแม่
ขีดละ25
ขีดละ25กิโลละ250ทุกคนไม่แพงเลย
ใช่ อร่อยด้วย
หมูกระจกก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ
หมูกระจกนี่คือยังมีเหมือนเดิม เหมือนเดิม
นี่ทุกคนเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
อร่อยเหมือนเดิม
นี่ทุกคนค่ะหมูกระจกนะคะ
เนี่ยเวลาตักมันจะดังอย่างเงี้ย
อ๋อเวลาตักแม่บอกว่ามันจะดังแบบนี้เลย
มันจะกรอบๆเนี่ยน้ำอันนี้ไปทำน้ำพริกขายดีมาก
อู้แม่มีแต่คนซื้อกันใหญ่แล้ว
ดูดิ เต็มไปหมดเลย เยอะ
กรอบมาก
แม่เอาไม่ทันแล้ว
คือบางคนเขาก็ซื้อไปขายกันเนาะแม่เนาะ
ใช่ คนมารับไปขายเยอะ
แม่นู้นมีหมูหวานด้วยห
หมูสวรรค์
มูสวรรค์เนาะ
จ้า
บรรยากาศค่ะทุกคนค่ะ
อันนี้นะ สะโพก40 บาท
คนเยอะมาก พนักงานขายก็3คนแล้วนะคะทุกคนค่ะ
ใครบอก 1 2
กี่คนอะ 4
3 4 5 6 6 6
พนักงาน6คนเนาะ
40 6แล้ว6ถูกแล้วถูกแล้ว คนทอดคน7
หมูกระจกขีดหนึ่งข้าวสารขีดหนึ่งอะไรนักนะแม่จำไม่ได้
หมูกระจก1 ขีด
หมูกระจก1ขีด
ข้าวสาร1 ขีด
ข้าวสาร1ขีด
แล้วก็อะไรอีกเจ๊ปลาสลิด
ปลาสลิด
ปลาสลิดปลาสลิดนี่ขายดีมากในออนไลน์
ขายดีทุกอย่างเลยแม่เยอะมาก
ไม่เห็นแม่เปิดไอ้โปรโมชั่นเลย เปิดแต่โปรโมชั่นอะไรกับว่าเลาะ
เรียกไม่ทัน แล้วมาบ่น
อ๋ อ F ไม่ทัน F ไม่ทันในออนไลน์นะคะ
นี่
ใช่
CF
มาทีไรนะเจอกลายเป็นน้ำพริกอะไรที่นรกกุ้งหนูไม่กิน
ไม่ใช่เขา CF ไม่ทันแล้วเขามาบ่นแล้วก็อะไรนะ
ผลิตไง
อันนี้คือปลาสลิดนะคะ
ปลาสลิด
แม่ปลาสลิดแพงอยู่นะ
30 บาทไง
ไม่หมายถึงว่าปลามันแพงอยู่นะ
ใช่ใช่แต่พี่ยาขาย30 บาท ปลาสลิด
น้ำพริกนะทุกคนเริ่มต้น10 บาทนะคะ
ห่อข้าวสารกลมๆ4 ลูกลูกละ5 บาท
อะไรนะแม่
หมูกระเทียมลูกละ5 บาท
ดาวหยิบหมูกระเทียมนะคะ4 ลูก5 บาทนะคะ 4 ลูก20
20ลูกละ5 บาท
ลูกละ5 บาทค่ะ
20
4 ลูก20ค่ะ
20ก็เป็น7 50 70
โอ๊ยตายละ
5
งงทุกคน
เหลือ 5 บาทขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ปลาแดงกุ้ง100กากหมู100ซื้อไปขาย ซื้อไปขายหรือซื้อไปกิน
อ๋อ
ซื้อไปขาย
ซื้อไปขาย อันนี้พี่เขาก็ซื้อไปขายนะคะทุกคน
หนังไก่100ตาแดงกุ้งอร่อย ตาแดงกุ้ง100หนังไก่100จ้า
ขายดีมาก อ๋อ ถ้าใครซื้อเยอะก็จะใส่ถุงแบบนี้เนาะแม่เนาะ
ซื้อไปขาย ต้องใส่สวยๆไง ใส่ถุงสวยๆนะตำรวจมาซื้อน้ำพริกไปขายนี่ตำรวจ มาซื้อน้ำพริกหมูกระจก
คุณตำรวจมาปล้นน้ำพริกไม่ใช่
เปล่ามาซื้อ
มาซื้อน้ำพริกไปขายนะคะ
ประจำเลยตำรวจ อาชีพเสริม ตำรวจบอกอาชีพเสริมเนี่ย
อันนี้อะไรนะแม่
นี่เขาชอบซื้อน้ำพริกอันนี้พริกหมูกระจก เขาชอบซื้อไปขายเนี่ยคนเนี้ย
แม่ใส่เม็ดมะม่วงด้วยนะทุกคนค่ะ
100 เดียว100 เดียวนะ
นี่น้ำพริกหมูกระจกนะทุกคน
ใส่เม็ดมะม่วงด้วยนะ 20 บาทเนี่ย
ใส่เม็ดมะม่วงด้วยนะจ๊ะแม่บอก
ไม่ธรรมดานะ
น้ำพริกขายอยู่ทางด้านนู้นเนาะ ด้านนี้ไก่จ้า ชิ้นละ10 บาทนะคะ
แล้วเป็น50
ลูกค้าก็เลือกได้ใช่ไหมลูกจะเอาน่องจะเอาอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหม
50จ้าเอามาปลาสลิดใครเอา
ใครจะเอาสะโพกใครจะเอาน่องนะคะเลือกได้เลย ทางด้านนี้ทุกคนเป็นหมูปั้นก้อนนะคะ อันนี้ทอดเสร็จแล้วเราจะขายในราคาก้อนละ5 บาทนะคะทุกคน หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะทอดเสร็จแล้วนะคะน่ากินมากเหลืองอร่ามมากเลย อ๋ออันนี้คือออเดอร์ลูกค้านะทุกคนจดมาเลยนะ นี่เหมือนรับหิ้วนะทุกคนแบบว่าคนที่1สั่งอะไรคนที่2สั่งอะไรแบบนี้นะ น้องเขาก็จะจัดใส่ถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเช็คไปเรื่อยๆ คนไม่ได้หยุดเลยค่ะ ลูกค้าเข้าตลอด
45 บาทลูก
ปลาร้านะคะ10 บาททุกคน จะหมดแล้วนะคะแล้วก็ มะขาม10 บาทก็จะหมดแล้วค่ะปลาทงปลาทูค่ะ
ขาย
ตาแดงกุ้ง ใครอยากกินทุกคนน้ำพริกนะคะ ของพี่ญาคนรุมนะมาได้ที่ ตลาดเช้าดินแดงนะคะ เสิร์ชเลยทุกคนว่าตลาดเช้าดินแดงนะ
ใช่
ประชาสงเคราะห์ซอย9นะทุกคนเดินตรงเข้ามาเลยนะ จากปากซอยนะเดินมาเรื่อยๆแล้วจะมีร้านหนึ่งที่คนมุงเยอะๆทุกคนมาได้เลย นะคะ แม่ขายกี่โมงกี่โมงนะ
ขายตี 3เลิก9 โมง
ตี 3เลิก9 โมงอ๋อเดี๋ยวนี้9ก็หมดแล้วเหรอ
จ้ะ
ตี 3เลิก9 โมงเช้าเนาะแม่น้ำพริกนี่ตั้งแต่ตี
หมดเร็วเดี๋ยวนี้
3เลยไหม
ได้เลย
ตี 3ก็คือมีน้ำพริกเลยแล้วแม่หยุดวันไหน
หยุดวันอาทิตย์
วันอาทิตย์พี่ยาหยุดนะทุกคนอย่ามานะจ๊ะหมดแล้วค่ะหนึ่ง
ทางออนไลน์ได้ หมดแล้วมะขาม ขายดีกว่าเพื่อน
ขายดีมาก
สลิดเท่าไหร่จ๊ะ เนี่ยลอยอันเนี้ย
อันนี้สลิดนะคะ
สลิด นี่ไงปลาสลิด หอมมันหอม
เราต้องไปทอดก่อนใช่ไหมแม่
ใช่เอาปลาสลิดไปทอดแล้วแกะก้างออกแล้วก็ไปบด แล้วก็ไปทอดให้มันกรอบอีกทีนึง
อ๋อหลายขั้นตอนอยู่เนาะ
ถ้า ใช่มันหละอันนี้มันยาก เดี๋ยววันหลังค่อยไปดู วิธีทำ
ได้แม่
อันเนี้ย เก็บได้นานชีเน่ เก็บได้นานเลยนะน้ำพริกอันเนี้ย อ่ะลูกหยีลูกหยี
อะไรแม่
ลูกหยีมา
อ๋อที่หนูไปดูเมื่อกี้เหรอ
ใช่มาจากปัตตานีเลยนะปั้นสดอันนี้ลูกหยี
อ่ะแม่อันนี้คือกวนไหมหรืออะไรยังไง
ไม่ปั้นสด
อ๋อลูกหยีลูกหยีคือลูกอะไรอ่ะ
ไม่ได้กวน ลูกหยีที่เอามาจากปัตตานี
แม่มันลองชิม
ใช่ลองชิมไม่มีเม็ดเขาแกะเม็ดออกให้แล้ว เป็นไง อร่อย
คล้ายๆมะขามเปียก
ไม่ <laughs>
ออกเปรี้ยวหวานทุกคน แม่มันคล้ายๆมะขามเปียกไหม
ไม่ใช่ ลูกหยี
อร่อยเนาะ
เขามาจาก
เปรี้ยวหวานหนึบๆทุกคนลูกหยี
FC ฝากขาย
อ๋อทุกคนใครอยากกินนะมาซื้อหน้าร้านได้หรือว่าที่เพจหรือว่า
จ้ะ จ้ะ
YouTube พี่ญาคนรุมนะ
ใช่ใช่ ครึ่งกิโล เยอะนะครึ่งโลนะ พอได้กินอยู่นะ
โลเท่าไหร่คะ
โล250โลละ250ครึ่งกิโล125
เออครึ่งกิโลนางก็ไม่ได้ขายว่า130 2 โล 250นะไม่ใช่
ใช่ ใช่
ครึ่งกิโล
125
125
ขีดเดียว25 บาท
ไม่ได้ขายว่าครึ่งกิโล 130นะ1กิโล250คือขายตามแบบตามเรทเลย
ขายเหมือนกันหมด ใช่มีตังมากมีตังน้อยซื้อได้เท่ากันหมด เอา100 100แต่ได้เสกขีด
อะไรนะ
100เสกขีด เสกขีด100โลจักเสกขีด4 ขีด4 ขีด100 บาท รอยเดียวได้แล้วใส่รอยเดียว อ้าวรอยเดียวจ้า ขายอะนะ
หมายถึงว่าแม่บอกว่าถ้าเม็ดมะม่วงถ้าเป็นเราถ้าไลฟ์สดขายนี่วันหนึ่ง500โลเลยเหรอ
แต่ส่วน หมด10 นาทีขายได้500โลถ้าไลฟ์สดขายในออนไลน์อะนะ
โอ้ พอโชว์ปั๊บใครจะ F ลงรหัสปั๊บปึ๊ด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 
10 นาทีหมด500โลแต่ว่าเราไม่ค่อยขายไงเพราะว่าเดี๋ยวคนที่ตลาดไม่ค่อยได้กินเพราะว่ามัน
เออเดี๋ยววันไหนต้องไปนั่งไลฟ์สดขายของกับพี่ญานะคะทุกคนค่ะ
ช่วงนี้อ่ะมันจะเป็นช่วงปลายฤดูกาลมันจะมีน้อยไงเราก็เลยไม่ไลฟ์ เราก็ขายไปตามฤดูกาล
พนักงานทอดของเรานี่คือทอด4เตาแล้วเนาะคนเดียวเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ทอดตั้งแต่
เก่งมาก
ตี 1
แต่ว่าคนตั้งแต่ตี 1เลยเหรอ ปังมากแล้วเมื่อไหร่จะเก็บเงินไปขอเมียเนี่ย ได้เมียยังหรือว่าเอาเมียไทย
เก็บแล้ว ไม่มีเมียไอ้นาย นายมีเมียไหม
มีไหมพี่นายต้องมีเมียนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เขาบอกว่าถ้ามีเมียเป็นกระเทยจะสบาย
ไม่มีเมีย
เออต้องหากระเทยเป็นเมียนะแล้วมาทอดไก่ช่วย
<laughs> ไอ้นาย
เดี๋ยวเรียกตัวน้องอ้ำมาช่วย
มันชอบกระเทย
เออพี่นายอะคิดถึงพี่นายจังเลยอะ <laughs> พี่ยาขำพี่ยาขำ อย่างนี้ไหมพ่อ โอ้ยน้ำมันอย่างนี้เหรอ
ที่มันมาทอดอ่ะมันชอบพี่นาย
อ๋อที่น้องอ้ำมาทอดไก่ คือชอบพี่นายใช่ไหม
ชอบพี่นายไม่ได้ตั้งใจจะมาทำงานหรอก
อืม แบบนี้นี่เอง
อ่ะน้ำพริกเราขายดีเพราะอะไรรู้ไหมเราทำใหม่ๆทุกวัน เราทำเนี่ยนะอย่างพวกพริกอ่องพริกอะไรเนี่ยเราผัดใหม่ๆ
อ
หมดวันต่อวันขายืหมดก็ทำใหม่ขายหมดก็ทำใหม่
ม
ไม่มีค้างเลยมันถึงอร่อยไงถ้าเราทำใหม่ๆมันจะขายดีเนาะ
แล้วลูกค้าก็จะติดเนาะ
ใช่ลูกค้าก็จะ
อ่ะคุณแม่ถามว่าอะไรสักอย่าง
ถามว่าอะไรนะ มีจ้า จ้าจ้ามีจ้า
อืม
มาได้เลย จันทร์ถึงเสาร์นะวันอาทิตย์หยุด
อ่ะทุกคนค่ะมาได้นะคะน้ำพริกคือทำสดใหม่นะคะทุกคนการันตีโดยพี่ญานะคะ
ใช่ ใช่
แม่วันนี้ขอบคุณนะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็นี่ทางด้านนี้นี่ยืนกำกับพ่อสวัสดีค่ะ
จ้าบ๊ายบายขอบคุณ